สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะมื้อนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
วันที่สองวันที่สอง
พอแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่สองหมู่บ้านกลับมา แต่ว่าบ้านไหนลงคลิปไปเบิ่งเดี๋ยวสิลงคลิปหมู่บ้านก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนี่พี่น้องมาเบิ่งเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดอืมอืมอืมเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดนี่
ไอ้ตอนสอนอ่ะ
อืมเอาเก็บอีกก่อนเก็บอีกก่อนบ่มี
สามผงสามผง
มีสามผงอยู่รอกันนี่เออ
เฮ้ยมองนึงใช้เหยียบไปวะ
ว่าเขาเจ้าเก็บบุญเบิดรอนี่นะเขาเจ้าเก็บบุญเบิดพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะลอยจะลอยเป็นแบบ
มีคนให้
เห็นเด้อพวกนี้
มาหารอนี่หลายเด้อว่าน
นี่ล้าเขาเจ้าได้อยู่บ้านอ้อนได้มื้อนี้แบบนี้รอด
คุณพ่อคุณแม่เนาะ
เออแบบนี้เลย
อือน้องเบิ่งดอกงามครับ
ซ่า
ก็หาง่ายแล้วคันแนวนี้เนาะ
ซ่า
เอามือไม่ตัวเลย
เออบ่มีไผเก็บเด้
มูไม่วะ
อีก
นั่นเห็นบ่น่ะ
อ
หุ่นหุ่นืกีมันอยู่หุ่น
ม
อ่า
เออ
พี่น้องเบิ่งดอกแบบงาม
โอ้ยผมใหญ่เติบตัวละ
นี่ไงนะ
อ้าวมือไผมือมันอยู่ตัวเห็ดนี่
อ่ะหมู่บ้านบ่มาได้มื้อนี้ก็เลยมาดอกสวยมากนะจ๊ะ
นี่พ่อพ่องานอยู่
คุณพ่อประมาณคือผมว่าในพี่น้องบางทีล่ะเฮ้ยอย่างมากเขาเจ้าเก็บกับสิ่งสี่ล้านเนาะกระตามันเลยบ่ขนาดที่พอนะนี่แตกมาอยู่อยู่
เอาไว้อะไรนะ
เห็นอยู่
ขวดออกเว้ยงามคักน่ะสิได้หลาย
พี่น้องพี่น้องพี่น้องนะ
เฮ้ย
เออนี่พี่น้อง
เข้ามาเอาใช่ดิ
เห็นบ่เห็นบ่
เข้ามาแล้ว
เอาเฮ็ดมาน้ำซ้ำบานนี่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 
เออ
เออเอาเครียดไหมเขาเจ้าเก็บบุญปุ๋ยที่ดอกกันสินะที
บ้านเฮาไปบ่มาวนรอนี่เนาะ
อืม มาหามาหาผีติ
ว่านั่นพวกอยู่หันว่าน
โอ้
พ่นสามสี่คน
ดอกแบบงามอืออืองูบ่มันมันได้เหมือน
แซ่บนะ เนี่ย
พี่น้องเบิ่งอืม
แบบงามกูกี่อยู่
ตายแล้วบ่นี่ ดอกแบบงามดอกแบบงาม
ไม่ใช่
อืมมันกี่ล่ะมันกี่ล่ะมันเห็ดมันเห็ดคือมาได้หลายเหรอ
เออเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเจอซ้ำอยู่ไปเรื่อยก็ใช่อยู่แล้ว
พอไปเรื่อยเท่าที่ยังใครได้ตี
น้อยที่เห็นอยู่ใช่อยู่ได้มื้อนี้
เออวันนี้มาก็หมู่บ้านอยู่เด้อหมู่บ้านเดี๋ยวจะบ่หมาน
มันเนี่ย มันเนี่ยเป็นไดได้กันซ้ำ
อุ้มมาอยู่ได้อนี่เนาะ
กูไม่นอนกูบ่ล่ำไป
โอ้สองดอกนี่เห็น
หลายๆคือเจ้า
อืมเออน่าสิล่ามไปคือเขาเจ้า อันนี้แตกมันอยู่อยู่นี่
มูนี่ยังสีแบบนี้เขาพอเห็นแบบนี้
อันนี้แตกมันอยู่อยู่แล้วนี่
เจ้าอยู่ที่เจ้าเคยเห็นบ้าน
อ๋อ
อย่าง
อืมจ้ะ อืม แบบงามแบบงามแบบหมานได้ป่ะนี่หมานก็หมู่บ้านนะคะ หมู่พอเห็นเห็นเห็นได้ป่ะนี่พี่บ้า
มันดอกนึงเฮ้ยมันไม่ได้ขึ้นพุทธพุทธดีเลย
เฮ็ดบนแล้วมันเฮ็ดมึง
เอออีหลีค่ะเฮ็ดพ่อนี่ข่อยเป็นผู้เห็นโลด กระเฮ็ดกี่นี่ข่อยบ่เห็นข่อยกดมาเป็น เบิ่งดอกเห็นแล้วล่ะอืมไง อืมนี่ล่ะ แบบงามโลดแบบงามโลด
ที่โบราณมาสิสี
เออน่ะสิเกิดล่ามไปพุ่น ไม่ได้ครับ โอ้
ดอกนึง
ขึ้น
โผล่มาละ วันพุทธดิน
อืมงามครับ
ว่าเราเต็มตาละ
เอ้ยแบบงามแบบงาม เอ้า
พ่อมูนึงอยู่นี่
พ่อหมูหนึ่ง มาหลายดอก
ว่าไรดอก
พ่ออยู่หมูหนึ่ง
เสียงใจยิง เสียงใจยิงไม่ได้
โอ้ ยแต่ยี่พ่ออยู่แล้วยังไม่ได้เก็บอยู่ โอ้ดิพี่น้องเด็กกำหนึ่งนะคะ
โอ้โหนี่ฝนอยู่เลยเนาะ
อุ้ยงามอยู่เด้หมูนี่งามอยู่งามอยู่ มูนี่มันมูนี่มัน
งามเพื่อยัง
งามคือผู้เก็บ
บอกว่าบ่เห็นว่า
งามคือผู้เห็นนะคะเนี่ยพี่น้อง
เอาบ่ขึ้นเลยเนาะ
กระดังหมานไปไปพี่น้องไปหาต่อไปหาต่อนะคะ
ฮะบ่หายปวก
โอ้จ้าจ้า
จ้าไป
เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
ดอกไม่ว่าเป็นดอกแม็ก
มันก็ละหุ่นกีมกันอยู่
มัน
นี่
จะนายเห็นนะล่ะคนมาให้ได้เก็บได้พอ
อู้ดอกเฮ็ดอย่างก็มากีมกันอยู่สิ
จะย้อนแค่โจนะ
อัน เขาจะเอามาจกมันให้ได้เกิดนะ
อุ้ยนะ
เออ
อีว่าว่ามันกีมกันอยู่ละ
โอ้ย
ผงไงคะได้ยิน
ผงไงคะละเอียด
เดี๋ยวนึงให้
โอ้ย
เอาไปเห็นไหมนี่
โอ้ย
ไม่เห็นนี่เลย
เป็นอะไรอยู่
เออ
นี่เดี๋ยวนะ
เที่ยวนี่
ดอกนึงเออดอกนึง
บ่มาพี่บ่
หมูผูกอยู่
มันเหยียบหักบ่หรอบ่นี่
โอ้ยโอ้ย
มันสิไปทั้งที่เหรอคือ
ขวดเบิ้งประมาณมาน่ะพ่น
เพราะว่าข่อยได้อยู่หัน
ที่ว่าไม่ง่ายนะพี่ชวนเสีย
ดีครับ
บ่มี
อุ้ยนี่
นี่ล่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
อุ้
เจ๊เจ๊คนลงเลยก็เจ๊ขาใหญ่ขาเหงาเขาเรียกน้ำเจ้าน่ะ
ย มึงไงล่ะ เกมกันอยู่ <laughs> ยังเอาโลด
ไป
มันก็มากีมกันอยู่สิ
เอาเสียง
ว้ายคนลงเลิกคนลงเลิก
เสียมดวงน้ำมัน
มัน
แล้วก็หันแล้วก็
ยาวเด้เจ้าน่ะ
กับอันใหญ่อยู่
หันแล้วก็หันแล้วก็หัน
อ๋อใหญ่อยู่เสียงเจ้าก็ใหญ่อยู่น่ะ
โอ้ย
มันให้ได้ถึง
เดี๋ยวพ่อ
ก้อนขี้ดินออกสักก้อนก้อนขี้ดินออกที่ราคาน่ะ
คนที่ดินออกแล้วกัน
นี่เห็นดอกนี่
เบิ่งกูเอากันนะจักดอกกันนะ
เออเก็บมันนั่น
กูบ่ได้เก็บกูเอามันมันมันจัง
นี่นี่เห็นแล้วเก็บรถ
อันขามเขี้ยไปหัน
โอ้
ยางมาทางนี้ก็
ย
เอาเห็นอย่างก็มากีมกันให้กันนี่
สิเหยียบ
ว้ายล่ะ พ่อสามสี่ผงในการนี่นี่
เออมันสิไปอยู่สายเห็นบอพี่นาง
เอ้ ย
เอ้ย
กูเห็นก่อนหน่อยๆกว่าบ่
เออเอ้ยพี่น้องมึง
สี่ดอกคัน
เอาเห็นอย่างก็มาเกี่ยวกันแท้ ยื้อ
ปวดพัว
ได้เก็บละบาน
อีจอย
ได้เก็บแล้ว
มึงเนี่ยล่ะเอามันเป็นยังคือเกมกันยังสั่นเหรอ
มันผงไง
เก็บเพราะ
โอ้ไม่
สิบดอกละ
หากมันค่าหักใหม่
ข้าหักใหม่เออ
เจ๊เท่าไหร่เต็มตาเนาะ
เดี๋ยวจังหวะมัน
เอ้ย เฮ้ยล่ะ
หาหามาสั่นอุ้มไม่มาสั่นมันก็ไปพ่อรถห่อนหมูกูอยู่
นี่ดอกหนึง
อุ้มที่ดินตูบลูกอยู่ เห็นหรอบ่ ยายเราข้างหลังเจ้างั้นเขาไปหันบ่
โอ้เห็ดคืองามคักเห็นนะ
เฮ็ดอยู่รอนี่ล่ะเขาเจ้าก็ได้เยอะอันพวก
เออทางไหนทางไหนหาเด้ เขาจะเอาได้จังซี่ละเนาะ
เออ
เว้ย
คอยหารอน้ำมันนี่ล่ะ
พงเดียวได้ดิจักดอก สองสี่หกแปดสิบได้สิบดอก
เฮ้ยพออีกสองสามดอก
พวงเดียว
เออแล้วอีพอสองสามดอก
สี่
สี่ดอกเป็นเท่าไหร่
สี่ดอกป้าสิบสี่ดอกพงเดียวอันนี้ก็กิม
ผู้เห็นได้สี่ดอกพี่น้องเอ้ย
กิมกันยุ่งสิ
โอ้
เอองามคักละ
สองถุงเอาปันได
เออพี่น้องเบิ่งเบิ่งขาอือ
แต่ว่า
อ่ะมาละบานมา
มาแล้วไปพี่น้องไป
ยุ่งกันหลายยุ่งกันหลายยุ่งกันหลาย
อ๋อ คือสิสู้มาไกลเนี่ย
ตัวแม่ ตัวแม่ยุ่งกันหลายแก้มไหมยุ่งกันแก้ม
เดี๋ยวให้ผู้เห็นกัน เอาผู้เห็น
โอ
ว้าย
้
ได้ค่าเห็นความพี่น้อง
ข้าเห็นนะ
เออมีการส่งสวย
เอาคือเขาคือบัวให้
รู้เปล่ารู้เปล่า
โอ้บ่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 ตีบ่ตีบ่ตี
ไปพี่น้องไปเป็นลูกกระตาเป็นลูกกระตาอุ้ยเห็นที่อย่างว่างามเลยอ่ะ
คุณอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว บู
ว้า
ย
อันเห็นสองดอกกันที่แรกกัน
ว้า
โอ้ยเจ๋ม
โดนบอกยายได้ได้ยังละ
บู
เฮ้ยเต็มเดินอยู่
หาเบิ่งให้ นี่ดอกหนึ่งโอ้
แกงามคักโพด อุ้มไม่บอกแหม่ม
เอ
โอ้ยพอไอ้เมีย
ย่างเขามามันขาว ออกรอบอยู่
เว้ยอีพอบอกไรได้ยินละ พี่เพิ่นเห็นสองดอกอยู่ดอกนอกนี่
ใช่หรอบ่
เดี๋ยวอดทายเลย
โอ้ยข้าหักไหม้
โอ
เบิ่งนั่นแหละอีพอ
โอ
พี่ส้องดอกอยู่สิ
ยคุณน่ะ คุณน่ะ
ไม่พวงนี่คือพวกข้าขวดเนี่ยใส่
คุณน่ะ
สร้างรถสองดอกนี่
เยี่ยม
ย่างมาอันเห็นสองดอกกัน
เอารถ
นี่หมู่หนึ่ง
ถ้าเอารถสองดอกนี่
โอ้ย โอ้ย
อ่ะแค่แค่แบ่งกันผู้ละดอก
โอ้
เออเห็นเนี่ย
ย
ไม่ด้วยจะสองดอกหมาเนี่ย
อ่ะ ให้พญาหมาไทยยะฟ้าฟ้าใช่ใช่
ไหนเนี่ย
ให้พญาหมาไทยเนี่ย
เว้ยเนี่ยลุง
เฮ้ยอีกย่องเอาบ่เบิดอัน
อ่ะ เห็นแต่ดอกบานเอาแต่ดอกบานถูกไหมมันไม่ขี่อยู่อ่ะอุ้ยแค
ไทยหรอบ่ไทยไทย
จับมัน
ทแคทแคทเห็นเนี่ย
เคลียร์ไปเคลียร์ไป
เออเคลียร์ไปสูที่อยู่หมู่ใหม่ได้นี่
ดีละเอ้ยดอกมันไหม
กูบ่ได้เคลียร์ไปซื่อ
ดูอีหาม
แต่ลูกมันยังออกไทยหรอบ่ไปไปไทยเอาผม
คุณน่ะเอาไทยเอาไง
โอ้โหเช็ด
โอ
โอ้
้
ย
เก็บแม่
จิ้มให้จิ้มให้บ่เอาหรอก
เสียงน้ำ
พูดอะพูดอะพูดอะ
โอ
เฮ้้ย
ขาเงาครับ
เอา
โก้มันเกี่ยวอยู่พุ่นน่ะ
ไอ้เงี้ยเสียงมันเอินโอ๊ตโอ๊ต
เว้ ย
เออล่ะ
เอาดอกหนึ่งค่าจิ้ม
ขาเงาครับวะ
เอ้ย
เฮ้ยยัง
เย้
เอาแมวก็หมาเนี่ยเย็น
มันหมานมือนี่นะเบิ่งแน่
เมืองดอกเห็นนั่นล่ะ
มันไปใส่มันก็ได้เอา
เออ
เออเอาที่เราพญายสามดอกน้ำเจ้าคอยละจิ้มไว้
เนี่ยล่ะ ซับขาด้
โอ เจ๋มึงปวดใช่ปะ
เดี๋ยวมันก็มาโผล่
มันหมานมือนี่
ๆมาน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 
มันคักมันแน่เลยเนาะ
ฮะ
เก็บมาไว้รถสิลากเอา
โอ้ย
กวดเอากวดเอา
งาม
ห้านี่เนาะ
เคลียร์เคลียร์มันมูใหม่
เพิ่นเห็นดอกบาน
เพราะว่าอีแอมไม้ดีมัน
เว้ยมูใหม่แต่ยังอยู่เด้อ
เย็นอีแอม
โอ้
พี่น้อง
ยใส่โซ่นะ โอ้ยสาวไทยนึกไฟพี่น้อง
ว้าวไปอ่ะ
มือ
แค่เห็นนี่เรามาแค่
สุดยอดสุดยอด
หลายครับมัน
โอ้ยคือเราเขาแท้อยากเก็บอยากเก็บ
คุณอ่ะเออ
เล่นกระต้าละมัน
เอ้ย
เออพี่น้องว่า
แบ่งหมู
หมานหมานพี่น้องหมานหมาน
แบ่งหมูอีกพวกสามดอกก็จะเป็นสีผุดวะ
พอ
ป้าดิโทพี่น้อง
เก็บใส่อันนี้ได้หวานเพราะว่าจะเมื่อแล้วนะคะ บอกเขาขวาที่ล่ะ
เอาไอ้ใส่น่ะมันเน่ามันเน่าใส่อันนั้นเน่า
โอ้บังไม่พอพี่น้อง
เพราะว่าใจถุงมันจะเน่า
เต็มตาบอก
ใส่ถุงมันเน่า
หล่นตาบกกอกมันจะดอกงาม
เฮ็ดแท้ได้อพี่น้องนี่
แท้ได้แบบว่าได้
ขายาวๆจะว่าเฮ็ดปลอมเด้อ
โอ้
เฮ็ดอีหลี
ยายคือเบาออกมันเอาอยู่เด้
ที่ว่าออกยากทั้งต่อหลายๆนั่นน่ะ
มันสิอาอีกมันเอาอยู่ เอาออกแล้ว
อันนี้ของไผ่เนี่ย
อันนี้ของงดยาวนะคะ
ของโอเจ้าใช่ไหมพี่น้องของโอเจ้า
ปัดโธ อดเจ้าตายใหญ่เต็ม
เตรียมตาใหญ่เลย
ประมาณง่าย
ขายของโอ๊ตยาวก่อน
โอ
ประมาณง่าย
้
นี่ห้องอีพอ
ค่ะ
โหดครับโหดโหด
ได้อันแม่ฮักบ่อันแก้ว นี่ห้องอีจอย
แสงของเจ๊หญิงนะแสงเจ๊หญิงนะ
นี่ห้องห้าว
โอ้ย ไม่ธรรมดากันนะเจ๊หญิงอะไร
ใช่นี่ยายยิงนี่ห้องยาย
มีของง่ายยิง
เบิ่งอิงเบิ่งอิงนี่ดอกแบบงาม
ได้พี่น้องได้ทุกคนอยู่
นี่ห้องอีจอยอีจอยกันนะโอด
เหี่ยวได้หลายกว่าว่าน
นี่ห้องพ่อใหญ่
หลายก็ว่านน่ะเนาะ
หลายก่อว่านบักไล่โลดข่อย
หลายกว่าแล้วเนาะ ห่อนยังว่ายายดึงออกโลดฮะ
ว่านใส่กันสิได้ซ้ำนี่ว่านเนาะ
ของคุณลุงก็ได้อยู่ของคุณลุง
ต้องว่า
น่ะยายแค่เราออกจากถุงมันเอา มันอันดอกเขามันสิเปื่อย
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดครับ
ต้องให้หน่อยงาม
อืมมันกันได้ดอกไง
เป็นไปตามคาดได้ไหมน้องนะมือนี้นะมือนี้เออมือมือที่สองเนาะ
อันนี้เอาไปย่องมาหน่อยนี่ซุปนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ล้างย่องมาหน่อยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ดอกโอ้ได้นะนี่
ใส่ได้ถุงเดียว
มีดอกเดียวตั้งเธอเลยอยู่
หาหมูมามีพี่น้อง เราบอกไง
หมาเด้อพี่น้องว่าข้องโอ๊ตยอดเต็มกระตานะคะ
โอ้
หาอีกที่บอลในสวน
ของคุณพ่อพี่น้องของคุณพ่อ
ป้าบอกคุณพ่อที่ล่ะ
มองจะไปหมู่บ้านคือบ่หา
อู้ยพอละ
เอ้ย
คุณพ่อแบบหมา
พอ
ตั้งเฮี้ยงกัน
นะคะ
พอ
ตั้งยังไง
บ่ไปจอดบ่มองเจ้าได้หมู่บ้าน หมู่บ้าน หานมีหมูมันขึ้น
ว่ามันแห้งเลย
จ้า อย่าว่า อุ้ย
สุดยอดครับสุดยอดเออ
จอดจอดตัว
จอดแน่จอดแน่
เหนือคำบรรยาย
ดีใจเศร้าเมื่อยเลยพี่น้อง
โทรหานี่ลุย โทรหานี่ลุยพี่น้อง
นี่ลูกอยากเห็นเห็ดตะลิโตนศาสตร์พี่น้องเอ้ยน้องคอยจะเก็บเห็ดแต่เพิ่นมาน่าจะเก็บหมานมากเลยนะคะ
กำลังปิดคลิป
สุดยอดแล้วเราให้มัน
อันนี้ของเจ๊หญิงนะคะ
นี่ห้องยายเตี้ย
คือเจะของค่ะ
เอองามงามงาม
เพิ่งยายยิ่งเหม็นเจะของเลย
ใหญ่เตี้ยเตี้ย
โอ้ยยายหญิงก็ได้ร้ายมาดีละ
ได้หลายทุกคนได้หลายทุกคน
อันนี้นะคะนี่ของพี่คะ อันนี้ของคุณพ่อ
นาโลบ่นี่
อันนี้ของคุณพ่อและอันนี้ของโอ๊ตยาวนะคะ
เฮ้ยหลาย
จ้า
หมานวพี่น้อง
ลุงเจ้าไปมองห้องเจ้าแน่
อย่าว่าบ่หลายตัว
ลูกจะไปเทศตาเหม่เขาจอดน่ะนะ
หลายนะ โอ้ยออมแอ
ไปเร็ว
มยายเตี้ยโอ
ไปเทศตาเดี๋ยวมารวดแล้วมู
้ โอ้
เที่ยวของ
ยหมาทุกคนไม่ลองไปหมาทุกคน
อันนี้ห้องคุณป้าคุณป้า
นี่นี่ห้องยามาห้องยามา
หมากันทุกคนวันนี้โอ้
เอ อมาห้องเจะคว้าของมาได้วะซัน
ยไม่มากันไร บ่ได้ทำหมดแล้วนี่
ได้หลายอุ้ย
หลายกว่าว่านหลาย
เฮ็ดแม่ออกครับ
ได้หลายทุกคนนะคะวันนี้
งามกว่าว่านพร้อม
เอาให้ยายยิงคือเอาไปเสียง
เลิศมาก เห็ดงามก็หมู่ว่านน้ำพี่น้อง
ย่าเอามา ย่ายิงเจ้าบอกจากถุงมันเอายังมา
เอาออกแม่มันเน่า
เอาละ
เจ้า
เด้
พี่น้อง
จะว่าเจ้าได้หน่อยพอเจ้าไถออกบ้างแน่เจ้าได้หลายกว่าหมู่เด้อ
มือนี้ คือความภาคภูมิใจได้เยอะมาก
อย่าว่าถอะ
เออ
นะคะ
แต่หลายกว่าว่านหลายอย่าไปบอก
ความภาคภูมิใจแห้งว่าพี่
โพด
ถอะเจ้า
น้องเบิ่ง
เลยจ้ามื้อนี้โพดเลย
หมู่บ้านบ่ได้ตอนนี้รถไป
สุดยอดจริงๆนะจ๊ะดีใจว่าเจ๊
ดีใจแล้วเนาะ
เนอะเอาละพี่น้องคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์
โอ้ยยายยิงก็ได้หลายอยู่ดอกคุณได้หลายก็ลาคุณมาเนี่ย
กดแชร์ กด subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะผู้ใดมักหาเห็ดเก็บเห็ดแบบนี้
อย่าว่าตัวเว้ย เฮ้ย
เออนี่ของยาย
โอ้กลัวเลย
มากดติดตามช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยพี่น้องแล้วก็ช่องนี้รุยชาแนลด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้ทำนี้พอกันไปคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เออของยายยิง ฮะ เออ มันสัญญาณบ่ดี โอ้ยคุณละ
โอ้ย
เป็นถุงเป็นถุงอยู่น้ำมัน
โอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม